สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆค่ะสวัสดีนะคะ ต้องขอ อนุญาตขออภัยนะคะปกตินะคะเวลาไลฟ์สดนะคะจะแจ้งพี่ๆก่อนแล้วก็ มาไลฟ์สดนะคะวันนี้ก็คือพอดีแม่ค้า ว่างตอนนี้ก็เลยคิดไปคิดมานะคะขออนุญาตไลฟ์สดแล้วก็จะปักหมุดนะคะ ไว้ด้านบนเพจให้พี่ๆนะคะสำหรับโปรวันนี้นะคะที่แม่ค้าเตรียม มานะคะแม่ค้าจะไลฟ์สดเฉพาะตีนจกนะคะเฉพาะตีนจกสำหรับพี่ๆที่เล็งนะคะเล็งตีนจกเอาไว้ไปออกแบบนะคะไปต่อตัวหรือว่าเอาไปตัดเย็บต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น เสื้อกระโปรงกระเป๋าอะไรหรือว่าเอาไปต่อซิ่นเองนะคะอยากได้เฉพาะตัวตีนจกนะคะไลฟ์สดนี้ไม่ผิดหวังค่ะแล้วก็ราคาแม่ค้าการันตีเลยนะคะว่า ราคาที่แม่ค้าให้นะคะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ภาพเสียงชัดไม่ชัดยังไงนะคะพิมพ์ทักทายบอกแม่ค้าด้วยนะคะ ขออนุญาต แชร์สักครู่นะคะท่านไหนเข้ามาแล้วช่วยแม่ค้ากดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวจบไลฟ์สดแล้วแม่ค้าจะ ปักหมุดนะคะ ปักหมุดวิดีโอไว้ ให้พี่ๆด้านบนเพจนะคะ โอเคนะคะ แป๊บนึงนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะเพราะว่างานตีนจกนะคะช่วงนี้ถ้าเทียบแล้วนะคะ มีน้อยนะคะมีน้อยเพราะว่า ช่างทอเราก็จะเป็นช่วงที่ มีงานเยอะนะคะก็จะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ท่านไหนที่จับจองนะคะแล้วก็ราคาจบเซตนี้มันเป็นราคาที่เบาก่อนแม่ค้าจะเอาขึ้นมาไลฟ์สดนะคะก็ มีพี่ๆแม่ค้าด้วยกันก็ CF ไปก่อนหน้าหลายชิ้นมากแล้วนะคะเราก็จะ แบ่งสวยๆไว้ไลฟ์สดบ้างนะคะสำหรับท่านที่ต้องการ งาน ตีนจกนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวแม่ค้าเริ่มเลยดีกว่านะคะเริ่มเลยเซตแรกที่แม่ค้าเตรียมให้พี่ๆนะคะเป็นงานจกลูกนี้เราขายกันอยู่ที่650แต่แม่ค้าจะ จัดโปรให้พี่ๆในราคาพิเศษเพียง500 บาทฟรีค่าจัดส่งยกเว้นการจัดส่งแบบปลายทางนะคะพี่ๆต้องเข้าใจว่าการจัดส่งแบบปลายทางทางร้านจะมีค่าบริการเพิ่มจากทางขนส่งแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรคะเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงเนาะในการ ส่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าหากถูกตีกลับหรือว่ายังไงทางร้านก็จะเป็น จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเพราะว่าไอ้ผืนละ500นี่แม่ค้าการันตีเลยนะคะว่าเราไม่ได้เอากำไรหรือว่าอะไรที่เกิดที่เยอะเลยแต่ว่าเราอยากจะคืนกำไรให้พี่ๆนะคะได้ผ้าสวยๆผ้าทอมือสวยๆในราคาคุณภาพกันนะคะ นะคะโอเคนะคะภาพเสียงน่าจะชัดเจนนะคะชัดไม่ชัดยังไงก็ พิมพ์บอกแม่ค้าด้วยนะคะพอดีก็จับกล้องตัวเองปกติจะใช้กล้องอีกตัวในการไลฟ์สดนะคะ วันนี้ก็ถือว่าสดมากๆนะคะ มาเริ่มเลยดีกว่านะคะ โอเคนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ สักครู่นะคะ แม่ค้าอยากจะปรับมุมกล้องเพราะว่ารู้สึกว่า มันไม่ balance กับ มันไม่ค่อย balance กับ ตีนจกเดี๋ยวพี่ๆจะชมจกแม่ค้าไม่ค่อยชัดเจนกันแต่ขออนุญาตสักครู่นะคะ สักครู่นะคะ แป๊บนะคะพี่ๆค่ะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวไหมคะขออนุญาตปรับโหมดกล้องแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่า อยากให้พี่ๆได้เห็น งาน อย่าเพิ่งเงาหัวนะคะขออภัยอยากให้พี่ๆเห็นงาน จกแบบชัดเจนนะคะ ยอดอาจจะไม่ค่อยมันอาจจะไม่ค่อยขึ้นหรือไม่ค่อยเด้งนะคะเพราะว่าแม่ค้าจาก เขาเรียกว่าอะไรเมื่อก่อน แม่ค้าก็ ไลฟ์สดแบบสม่ำเสมอใช่ไหมคะแต่ช่วงหลังๆไม่ค่อยได้มีเวลาในการไลฟ์สด นะคะมันก็จะไม่ค่อย เด้งนะคะไม่ค่อยเตือนนะคะ ต้องขออภัยแต่ว่าต้องขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยส่วนมากที่ยังซื้อขายกันอยู่ก็เป็นลูกค้าประจำทั้งนั้นเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะเดี๋ยวมันจะช้านะคะ โอเคนะคะ ปรับกล้องขออภัยปกติใช้ขาตั้งกล้องเพราะว่าเวลาไลฟ์สดแม่ค้ายืนแต่วันนี้นั่งนะคะมันระดับกล้องเดี๋ยวพี่ๆจะ เมาหัวอ่ะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นะคะมีอะไรบ้างมีอะไรกันบ้างนะคะ รหัสที่1นะคะรุ่นแรกแม่ค้าบอกก่อนว่ารุ่นแรกเป็นรุ่นที่แม่ค้า จัดให้พี่ๆในราคาพิเศษนะคะเป็นรหัสรุ่นที่1นะคะเป็นรหัส500บาทนะคะเราก็จะมีรหัส500รหัส650รหัส700รหัส900บาทเพราะว่าขนาดจกของเรามันต่างกันนะคะ ขนาดจกมันต่างกันมันจะมี หลายขนาดแล้ว ราคาทุกผืนการันตีเลยว่าในไลฟ์สดราคาทุกผืนของแม่ค้าคือดีมากนะคะ confirm ว่ามันดีแน่นอนไม่ผิดหวังโอเคนะคะดูรหัสที่1นะคะถ้าไหนสนใจสามารถ CF หน้าไลฟ์สดได้เลยหรือว่าหลังจากที่จบไลฟ์สดแม่ค้าปักหมุดไว้ด้านบนเพจสามารถแคปหน้าจอสอบถามทางช่องทาง inbox ได้นะคะแล้วก็ แม่ค้าจะดูดวิดีโอนี้ลงในทุกช่องทางของทางร้านนะคะไม่ว่าจะเป็นTikTok นะคะ Facebook อีก เพจอื่นๆของทางร้านแล้วก็ YouTube นะคะพี่ๆสามารถติดต่อซื้อนะคะได้ทุกช่องทางเลยนะคะหรือว่าท่านที่รับชมอันนี้ผืนละ500นะคะเป็นรหัสที่1นะคะท่านที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะสามารถ add ไลน์หรือติดต่อทางเพจแพรวพราวผ้าซิ่นตีนจกได้หรือ add ไลน์ ID ไลน์แม่ค้านะคะ0848061885 ได้เลยนะคะสอบถามได้นะคะ รุ่นแรกนะคะรุ่น500บาทนะคะ รหัสที่1/500อันนี้พื้นจะเป็นสีม่วงนะคะพี่ๆค่ะพื้นจะยกพื้นด้วยสีม่วงนะคะสอดด้วยฝ้ายสีครีมนะคะอันนี้ลายหงนะคะลายหงคู่นะคะเป็นลายโบราณนะคะทุกลายเป็นลายโบราณนะคะผ้าซิ่นตีนจกทอมือนะคะการันตีฝีมือช่างทอทุกผืนนะคะงานสีม่วงเฉดม่วงนะคะเรามีแค่1ผืนเท่านั้นท่านไหนที่รับชมไลฟ์สดแล้วก็ เล็งตีนจกเฉดม่วงอยู่นะคะผืนนี้มี1ผืนไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็คิดว่าจะเป็น1ผืนที่ไปไวมากเพราะว่าเฉดสีนี้ค่อนข้างจะทำออกมาน้อยนะคะ นะคะรหัสที่1/500บาทนะคะรุ่น500นะคะ รหัสที่2นะคะมันอาจจะสีคล้ายกันแต่ว่ารายละเอียดมันจะต่างกันนะคะพี่ๆค่ะผืนที่2นะคะรหัสที่2/500นะคะท่านไหนสนใจสามารถ CF หน้าไลฟ์สดได้เลยหรือว่ารับชมผ่านช่องทางอื่นสามารถแคปหน้าจอสอบถามทาง inbox page หรือว่าแอด ID Line แม่ค้านะคะ0848061885 ได้เลยนะคะ รหัสที่2/500 บาทนะคะผ้าซิ่นทอมือการันตีฝีมือช่างทอคุณภาพนะคะผ้าทุกผืนผ่านการ QC จากทางร้านนะคะผ้าที่ออกมาไลฟ์สดหรือว่าขายทางหน้าจอนะคะเราจะ ขายกันในราคา พิเศษนะคะมากด้วยคุณภาพนะคะรหัสที่2นะคะรหัสที่2นะคะ รหัสที่3/500ค่ะรหัสที่3/500 บาทนะคะอันนี้สีดูสดใสดูสนุกสนานนะคะรหัสที่3/500 บาทนะคะรหัสที่3รหัสที่4นะคะรหัสที่4/500 บาทนะคะรหัสที่4/500 บาทนะคะรหัสที่4/500 บาทผ้ารุ่นนี้นะคะเรายังไม่ได้โพสต์ลงหน้าเพจหรือว่าอยากเห็นแบบว่าเรียงกันให้พี่เป็นรูปภาพเรียงกันให้เผื่อตัดสินใจทักมาได้นะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผืนที่5ค่ะ5/500 บาทนะคะ5/500 บาทนะคะผืนที่5นะคะผืนที่5ทุกผืนมันจะ คล้ายกันนะคะคล้ายกัน ต่างกันตัวเก็บสีเล็กน้อยถ้าใส่เป็นเซตเป็นทีมคือพร้อมส่งเลยนะคะรหัสที่6ค่ะ6/500 บาทนะคะ6/500 บาทนะคะ สวยๆนะคะ รหัสที่6นะคะรหัสที่6รหัสที่7ค่ะ รหัสที่7ค่ะ7/500ค่ะ รหัสที่7/500ค่ะพี่ๆค่ะ รหัสที่7นะคะ รหัสที่7รหัสที่8ค่ะ รหัสที่8/500 บาทนะคะรหัสที่8นะคะ รหัสที่8นะคะอันนี้เป็นจก7ฟุ้ม7จกสูง12นิ้วนะคะลายหงคู่นะคะรหัสที่8รหัสที่9ค่ะโทนสีนี้ลายนี้นะคะมี9 9มี8ผืน9รหัสนะคะมี8ผืนถ้าอยากได้เหมือนกันคล้ายกันนี่คือ นุ่งเป็นทีมเนี่ยนะคะได้เลย8คนได้เลยนะคะรหัสที่9 9/500 บาทค่ะรหัสที่9/500 บาทนะคะ9/500 บาทเอามาดูสีต่อไปค่ะลายดอกเสีย นะคะ ลายดอกเสียอันนี้พื้นดำนะคะยกด้วยฝ้ายสีทองรหัสที่10ค่ะ10/500 บาทนะคะ10/500 บาทลายมาน้ำค่ะแม่ค้าพูดผิดนะคะรหัสที่11ลายดอกเสียค่ะ11/500 บาทค่ะ11/500 บาทค่ะ สวยนะคะก็ถือว่าเป็นลายโบราณอีกหนึ่งลายนะคะ12นะคะลายดอกเสียค่ะ12/500 บาทค่ะ12/500 บาทนะคะ รหัสที่12รหัสที่13ค่ะ13/500 บาทค่ะ13/500 บาท รหัสที่13นะคะ รหัสที่14ค่ะ 14/500 บาทค่ะ 14/500 บาทนะคะ14อาจจะคล้ายกันแต่ส่วนมากที่เรา ขายที่เยอะๆบางท่าน นำไปตัดหรือออกแบบอะไร แล้วต้องการผ้าที่เหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะก็พร้อมส่งเลยเพราะว่าช่างทออยู่ไกลไกลกับแม่ค้าก็คือไปรับทีนึงลายนึงก็จะได้มาหลายผืนนะคะ แต่ขายหมดทุกรอบเลยนะคะเพราะว่าราคาเขาเบาค่ะ15ค่ะ15/500 บาทค่ะ 15/500 บาทนะคะ15นะคะ16ค่ะ 16/500 บาทค่ะ 16/500 บาทนะคะงานตีนจกทอมือค่ะ ผืนสุดท้ายสำหรับรุ่น500มี17รหัสนะคะ จริงๆมีเยอะกว่านี้เพราะว่าก่อนจะจัดไลฟ์สดไหมคะก็ พี่ซื้อไปมีคนซื้อแบบที่เยอะๆอะค่ะอันนี้เราก็จัดสวยๆให้พี่ๆ17รหัส นะคะรหัสที่17ค่ะ 17/500 บาทนะคะอันนี้แม่ค้าอาจจะมาแป๊บๆนะคะแต่ไม่ผิดหวังว่า มาแป๊บเดียวแต่ว่า คุณภาพแน่นอนทุกผืนนะคะผืนสุดท้ายนะคะรหัสที่ 17/500 บาทนะคะ 17/500 มาดูรุ่นต่อไป มาดูรุ่นต่อไปนะคะ รุ่นต่อไป อันนี้จะเป็นงานที่เขามีหมายซิ่นเนาะ การจ้างทอก็จะอีก เพิ่มขึ้นอีกนะคะ แล้วก็ เป็นช่างที่เราให้ราคาสูงเพราะว่าเราสั่งได้นะคะเพราะว่าถ้ามีออเดอร์อย่างเงี้ยนะคะ fix เรื่องสีเรื่องการออกแบบการลงสีการอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีช่างกลุ่มหนึ่งที่สามารถเขาเรียกว่าอะไรบริการพี่ๆได้อย่างเงี้ยแต่ว่า rate ราคาในการทอก็อาจจะสูงขึ้นนะคะแต่เรา ก็ชอบนะคะชอบเพราะว่าชอบให้พี่ๆแบบว่าออเดอร์มาบางทีอ่ะแบบของพี่ๆอ่ะสวยกว่าแม่ค้านะคะแต่เราต้องมีช่างที่เขาพร้อมนะคะพร้อมที่จะ ทำออเดอร์ตามที่ ลูกค้าต่างๆออกแบบนะคะเพราะฉะนั้น rate ราคาไม่เท่ากันรุ่นนี้แม่ค้าขายอยู่790นะคะ แม่ค้าให้650บาทนะคะสวยนะคะ650นะคะรหัสที่ 18/650 บาทเป็นลายเชียงแสนหงดำนะคะสีคลาสสิกมากค่ะสีคลาสสิกมีหมายซิ่นมีนกต่ออายุนะคะสำหรับรหัสที่18บอกเลยไม่ผิดหวังนะคะสี เปลือกมังคุดนะคะ สีคลาสสิกนะคะออกโทนเป็น โทน ม่วงเปลือกมังคุดค่ะรหัสที่18/650 บาทสนใจสามารถแคปหน้าจอสอบถามทาง inbox หรือว่าทักหน้าไลฟ์สดได้เลยนะคะสำหรับติดต่อช่องทางอื่นถ้าเห็นไหมคะผ่าน TikTok ผ่าน TikTok ผ่าน YouTube สามารถ add ไลน์นะคะแม่ค้าได้เลยนะคะ ID Line 0848061885 นะคะจะขึ้นหน้าแม่ค้าเลยนะคะ นะคะรหัสที่18/650 บาทนะคะงานสั่งทอพิเศษเรามาดูลายต่อไปอันนี้ลายน้ำอ่างค่ะพี่ๆค่ะ งานสั่งทอพิเศษค่ะตีนจกลายน้ำอ่างคือสีชัดแล้วก็คุณภาพช่างทอแม่ค้าการันตีเลยนะคะทอแน่นทอดีนะคะคือใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะใส่ใจทุกรายละเอียดรหัสที่19/650 บาทค่ะ นะคะ19/650ค่ะงานจก7ฟุม7จกสูง12นิ้วหน้ากว้าง180เซนติเมตรหรือไม่ต่ำกว่า70นิ้วนะคะเป็นงานมาตรฐานของตีนจกเมืองรองนะคะรหัสที่19/650 บาทนะคะตีนจกลายน้ำอ่างนะคะ รหัสที่ว้าว รหัสที่20ไหมคะขอเอาผืนนี้เป็นรหัสที่20ได้ไหมคะถูกใจมาก สีถูกใจแม่ค้ามากคือสีคลาสสิกปกติสีแนวเนี้ยนะคะ แม่ค้าขายหลังบ้าน จะไม่ทันขึ้น หน้าเพจนะคะปกติสีแนวเนี้ยเราทำแล้วก็ขายหลังบ้านนะคะก่อนที่แม่ค้าจะไลฟ์สดหรือว่าออกหน้าเพจแต่อันเนี้ยเพิ่งไปเก็บผ้ามาแล้วก็ยังไม่ได้โพสต์หรือว่าอะไรนะคะก็ยุ่งมา2วันเพราะฉะนั้นเอามาไลฟ์สดในราคาพิเศษให้พี่ๆเลยรุ่นเนี้ย เขาขายกัน950นะคะมาที่เมืองรองราคาขายส่งกันอยู่ที่800 850นะคะอ่ะ ท่านไหนที่ผ่านวิดีโอนี้ของแม่ค้านะคะ790 บาทฟรีค่าจัดส่งไปเลยค่ะดูสีนะคะงานเขาเป็นงานจก15นิ้วนะคะฟุม8 8จวน นะคะเป็นงานจกใหญ่นะคะเป็นงานจกใหญ่แม่ค้าให้ชมด้านหลังคือสีสวยมากอันนี้คืองานด้านหลังนะคะเรียบร้อยมากนะคะเป็นรหัสที่20นะคะแม่ค้าเตรียมมาแค่22รหัสนะคะรหัสที่20/790 บาทคือสีคลาสสิกมากค่ะ นะคะปกติงานหลังบ้านเราก็ไม่พอขายนะคะรุ่นนี้รู้สึกว่าไม่รู้ว่า ไม่รู้แม่ค้ามั่นใจอ่ะว่ามันอยู่กับแม่ค้าไม่นานแน่นอนสีคลาสสิกมากนะคะ790 บาทเป็นรหัสที่20นะคะ20/790 บาทนะคะ ถ้าถูกใจพี่ๆนะคะสามารถแคปหน้าจอนะคะ ทัก inbox ได้เลยนะคะหรือว่า CF หน้าไลฟ์สดได้เลยนะคะหรือทักไลน์แม่ค้ามาได้เลยนะคะ รหัสที่20นะคะสีสวยสีคลาสสิกมากสี สีหรูหรานะคะสีหรูหรามากนะคะอ่ะรหัสที่20บอกเลยว่าสวยงามไม่ผิดหวังนะคะผืนนี้นะคะอ่ะแม่ค้าเตรียมมา22รหัสแล้วก็ขออนุญาตจบไลฟ์สดเดี๋ยวปักหมุดให้แล้วก็จะอัปโหลดวิดีโอในทุกช่องทางของทางร้านนะคะ ต่อด้วย รหัสที่21อันนี้เป็นงานฝ้ายทอมือจกใหญ่ฟุม8นะคะ แม่ค้าให้790เช่นกันค่ะ790เป็นรหัสที่21 21ทับ790นะคะเพราะว่างานจ้างเราแพงมากนะคะแต่ว่าราคานี้นะคะก็การันตีเลยว่าพิเศษมากๆนะคะ790ลายเชียงแสนหงดำนะคะสั่งทำพิเศษรหัสที่21นะคะ21ทับ790เป็นอีกหนึ่งผืนที่ไม่ผิดหวังนะคะเป็นอีกหนึ่งผืนที่พี่ๆได้นำไปใช้นำไปออกแบบนำไปต่อตัวเองก็คิดว่าเป็นหนึ่งผืนที่คุณภาพแล้วลวดลายก็ โบราณนะคะเชียงแสนหงดำนะคะฟุมใหญ่ฟุม8จวนนะคะฟุม8จวน นะคะรหัสที่21นะคะ21ทับ790ค่ะแล้วก็เรามาจบด้วยรหัสที่22นะคะ22รุ่นนี้แม่ค้าเอามาโชว์แค่หนึ่งแต่เขามีเหมือนกัน2ผืนถ้าหากท่านไหนอ่ะอยากรับเหมือนกัน2ผืนแล้วก็เอาไปออกแบบหรือว่ามีไอเดียอะไรที่จะต้องใช้2ผืนคือเราพร้อมส่งเลยรุ่นนี้เราขายกันอยู่ที่ 1,090 บาทนะคะพี่ๆค่ะ 1,090 บาทแต่ว่าแม่ค้าจะให้พี่ในราคา900 บาทเพราะเขาเป็นจกที่ใหญ่ที่สุดของอำเภอรองนะคะความสูงตรงนี้19นิ้ว19 นิ้วหน้ากว้าง180เซนติเมตรนะคะเป็นจกที่ใหญ่ที่สุดนะคะ โอเคนะคะเป็นจกฟูมใหญ่ที่สุดนะคะเป็นรหัสส่งท้าย22นะคะ22ทับ900 บาทนะคะรหัสที่22ทับ900 บาทสวยสดงดงามนะคะรหัสที่22บอกเลยว่า ว้าว อันนี้คืองานด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะ งานด้านหลัง อันนี้เฉพาะ เอาไลฟ์สดเฉพาะจบไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเต็มตัวย้อนหลังโปร 10.10 ให้ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะทำไมเดือนนี้แม่ค้ายังไม่มาไลฟ์สดโปร 10.10 เดี๋ยวเราจะมาแน่นอนนะคะมาแน่นอน อาจจะเป็นพรุ่งนี้เลยก็ได้นะคะแต่อาจจะเป็นช่วงเย็นนะคะแม่ค้าจะมาแบบ เป็นทั้งผืนให้ไลฟ์สดโปร 10.10 นะคะแต่ว่าอันนี้ก็ราคาถือว่าเป็นราคา 10.10 เช่นกันนะคะราคาไม่ได้แรงนะคะทั้ง22ผืนท่านไหนสนใจนะคะสามารถ CF ได้เลยนะคะทุกช่องทางนะคะสำหรับวันนี้แม่ค้าต้องขอบพระคุณมากๆบอกเลยว่าโปรตีนจก22รหัสแม่ค้าแต่ละผืนราคาดีนะคะราคางดงามสำหรับท่านไหนที่เป็นแม่ค้าอยู่แล้วนะคะนำไปต่อตัวบอกเลยว่าราคานี้พี่ไปต่อได้แน่นอนนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะฝากสนับสนุนผลงานของช่างทองอำเภอรองจังหวัดแพร่ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ